ถ้าพี่ท็อปเป็นนายกเนี่ย พี่อยากจะเลิกอะไรไหม
ถ้าพี่ท็อปเป็นนายกนะ เรื่องแรกก่อนเลยเนี่ย จะเลิกนิสัยที่ว่ามองอะไรเนี่ย ด้วยทัศนคติลบๆก่อน พี่ท็อปว่าวันนี้สังคมไทยของเราเนี่ยหลายคนอาจจะคล้ายๆพี่มองอะไรลบก่อนเลย พี่ท็อปว่าการที่จะเป็นนายกที่ดีเนี่ยมันต้องมองสังคมในแง่ดีก่อน positive attitude ประเทศไทยของเราถ้าเริ่มด้วยการคิดบวก พี่ท็อปเชื่อว่าสิ่งดีๆมันจะไหลเข้ามาในสมองแล้วมันจะได้ความร่วมมือจากคนทุกๆฝ่ายเข้ามา เรื่องที่สองพี่ท็อปว่าน้องๆทุกคนคงรู้สึกเหมือนกับพี่ไปหน่วยงานราชการ สำเนาบัตร สำเนาทะเบียนบ้าน วันนี้บัตรประชาชนเราก็ดิจิทัลแล้วนะมีแอปพลิเคชันมีอะไรเยอะแยะทำไมยังต้องมีกระดาษเอามาให้เซ็นอีกพี่จะ digitize government แล้วจะยกเลิกไอ้สำเนาทั้งหลายแหล่เวลาไปติดต่อกับราชการไม่ต้องสำเนาอีกแล้ว เรื่องที่3พี่ท็อปว่าพี่ท็อปจะคืนสิทธิ ในการที่จะอยากเป็นหรือไม่อยากเป็นทหารให้กับ คนทุกๆคน ไปเกณฑ์ทหารแล้วแล้วต้องโดนบังคับเนี่ยนะครับพี่ท็อปว่าควรจะคืนสิทธิ์เนี่ยให้กับทุกคนว่าอยากเป็นหรือไม่อยากเป็นแต่ในขณะเดียวกันต้องทำให้ทหารหรือการไปเป็นสมัครเข้าทหารนั้นเนี่ยมีความน่าสนใจมีความดึงดูดมากขึ้นอาจจะมีผลตอบแทนอาจจะมีการฝึกวิชาชีพมันมีอีกเยอะนะแต่พี่ท็อปเริ่มจาก3สิ่งนี้ก่อน อยากจะถามน้องๆเหมือนกันว่าถ้าพวกเราทุกคนได้นั่งในเก้าอี้นายกแล้วอยากจะเลิกอะไรครับ
เรื่องกระดาษอย่างเงี้ยเรื่องสำคัญมากเพราะว่าอย่างตอน
เรื่องสมัครใจไม่มี <laughs>
ต้องเป็นพี่ท็อปเท่านั้นแหละเอาจริงต้องเป็นพี่ท็อปเท่านั้น
ใช่